ทำให้เราได้รู้สึกดีในทุกๆเช้า คือจากประสบการณ์ที่ดูแล้ว จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ ดี้ปัทมาปานทองนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตหลังจากที่ทำการผ่าตัดไปแล้วครบ 1 เดือนกับคุณหมอสมบูรณ์นะคะทำอะไรบ้างเหรอ ก็มี Endotine เก็บใต้ตา แล้วก็ทำบูฮอน แล้วก็เก็บหน้าล่างทั้งหมด เก็บคอ แล้วก็ฉีดไขมันค่ะ เช้าตื่นขึ้นมาเราก็จะส่องกระจก อ๋อ วันนี้ตรงนี้ยุบไปนิดนึง อ๋อ วันนี้ตรงนี้สวยตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตตอนนี้ก็คือมีความสุขในทุกวันจริงๆจากวันที่ออกจากโรงพยาบาล คือที่ผ่าเสร็จนี่ก็จะพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล 2 คืน 3 วันนะคะ ด้วยภายใต้การดูแลที่ดีมาก จริงๆแล้วก็ชอบตั้งแต่วันที่ออกจากห้องผ่าตัดเลย เพราะว่าสิ่งแรกที่เรียกหาคือกระจกเลยนะคะ พอรู้สึกตัวก็คืออยากเห็นหน้าตัวเองเลยทันที พอส่องกระจกปุ๊บเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันดีมาก ก็เลยแบบไม่มีปัญหาอะไรเลย จากนั้นพอคุณหมอให้กลับบ้านไป คุณหมอสั่งอะไร อะไรห้ามกินอะไรต้องทำยังไงต้องโปะเจลเย็นยังไง คือดี้เป็นคนแบบปฏิบัติตามทุกอย่างโดยตรงเป๊ะ ผลลัพธ์ 1 เดือน จริงๆแล้วอะค่ะ แผลดี้อะดีเลยตั้งแต่ 7 วันแรก แผลที่หน้าหูมันไม่มี เนี่ยสองข้างก็คือแบบไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบไปไหนคนจะรู้ว่าแบบผ่าตัดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันไม่มีแผลเลย มันก็เลยทำให้เราแบบใช้ชีวิตง่ายค่ะ อะไรที่ทำให้เลือก Apex คือจริงๆอะค่ะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับทุกๆเรื่อง อย่างเช่นผลงานของคุณหมอ แล้วก็สถานการศึกษาของคุณหมอ แล้วก็อายุคุณหมอ นี่คือส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาที่เกิดวิกฤตในห้องผ่าตัด ซึ่งไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าแบบอะไรจะเกิดขึ้น มันมีความเป็นไปได้หมด ถ้าสมมติว่าคุณหมอที่มีวัยวุฒิในขณะที่พอดีพอดีนะคะ มันจะทำให้คุณหมอมีโอกาสตัดสินใจในการปฏิบัติกับเราได้ดี ก็คือในทุกส่วนนะคะ มันสำคัญหมด นี่แหละที่เลือกคุณหมอสมบูรณ์ ดึงหน้า DFL เทคนิคกับคุณหมอสมบูรณ์ที่ Apex ค่ะ